ว่าง่ายๆ เพียง 4 คำสั้นๆ เคล็ดลับมหาเสน่ห์และเมตตามหานิยม ดึงดูดทรัพย์และเสริมรักในบทเดียว สวัสดีครับคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ในวันนี้ทางเราได้นำเคล็ดลับการเผยแผ่คาถาโบราณที่เปี่ยมไปด้วยอานุภาพด้านเมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์ ไม่เพียงแค่ช่วยเสริมเสน่ห์ดึงดูดให้คนรัก เอ็นดู แต่ยังสามารถหนุนนำให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย คาถาบทนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อการมัดใจคนที่แอบชอบ หรือแม้กระทั่งผู้ที่ปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต โดยพระคาถานี้มีอานุภาพ เป็นบทสวดที่สั้น กระชับและจดจำง่าย มีพลังในการดึงดูดจิตใจของผู้คนทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียง หรือว่าพบเห็นเรานั้นเกิดความรู้สึกที่ดี อยากพบอยากเจอ อยากจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆ และหลงไหลในตัวของเราอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ยังช่วยให้คำพูดของเรามีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ และเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ โดยมีวิธีการใช้และวิธีการเตรียมตัวดังนี้ เพื่อให้พระคาถานั้นเกิดผลสูงสุด ให้ผู้ใช้ควรตั้งจิตอธิษฐานด้วยความเชื่อมั่นในพระคาถาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดจิตใจระลึกถึงใบหน้าของผู้ที่เรานั้นต้องการที่จะทำเสน่ห์ในขณะที่สวดภาวนา โดยสามารถสวดได้ในยามว่าง อย่างเช่น ก่อนนอน ก่อนขับรถ แม้กระทั่งในระหว่างทำงาน นอกจากการสวดภาวนาโดยตรงแล้ว คุณยังสามารถเพิ่มอานุภาพของคาถาได้ตามต้องการ โดยการเสกใส่ของ สวดมนต์ เสกใส่ข้าว ของเครื่องใช้ เครื่องสำอาง อาหาร หรือแม้กระทั่งน้ำดื่ม เพื่อให้ผู้ที่ปรารถนาได้ดื่มหรือใช้ วิธีบูชาครู เพื่อความขลังและศักดิ์สิทธิ์สูงสุด ควรทำพิธียกครู ขั้นตอนที่แนะนำได้แก่ การเขียนคาถาลงสมุด วางบนพานพร้อมเครื่องบูชาได้แก่ ธูป5ดอก เทียน5เล่ม ดอกดาวเรือง1พวง หรือว่าดอกไม้อื่นก็ได้1กำมือ และเงินบูชาครูจำนวน12 บาท โดยแนะนำให้ท่านนั้นทำพิธีในวันจันทร์หรือวันพฤหัสบดี อธิษฐานขออนุญาตต่อพระพุทธรูปและครูบาอาจารย์เจ้าของวิชา เมื่อเตรียมสิ่งของที่ต้องการ ให้ทำสมาธิตั้งจิตให้สงบไม่วอกแวก แล้วท่องพระคาถาหัวใจขุนแผนเพียงสี่คำง่ายๆว่าดังนี้ สุนะโมโล ขั้นตอนการอธิษฐานจิตและบอกกล่าวครูบาอาจารย์ 1. จุดธูป9ดอก เทียน2เล่ม ให้แยกจากชุดในพาน 2. ท่องนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3. อาราธนาศีลห้า เนื่องจากศีลห้านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่ง 4. ยกผานที่มีสมุดคาถา ดอกไม้ ธูปเทียน และเงิน12 บาท ขึ้นพร้อมอธิษฐานจิต 5. กล่าวคำอธิษฐานว่าดังนี้ ข้าพเจ้าบอกชื่อของตัวเอง ขอขอบพระคุณ คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า คุณพระอริยสงฆ์ ตลอดจนครูบาอาจารย์ เจ้าของวิชา ตั้งแต่เก่าก่อนและปัจจุบัน ลูกขอศึกษาท่องจำและใช้พระคาถานี้ ขอให้ท่องได้ง่าย จำได้แม่น ใช้ได้ขลัง เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์มาช่วยเสกเป่า ขออาจารย์เจ้าของวิชาจงลงมาช่วยประสิทธิ์ประสานวิชาให้ลูกด้วยเทอญ สาธุ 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 6. หลังจากนั้นให้ท่องจำพระคาถาให้จำขึ้นใจ และนำไปใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าพระคาถานี้จะใช้ได้ผลจริงหรือว่าใช้ไม่ได้ผล ให้ท่านนั้นควรระวังและแนวคิดที่ควรยึดถือ แม้พระคาถานี้จะมีอานุภาพน่าอัศจรรย์ แต่การใช้คาถาเพื่อทำเสน่ห์ต่อผู้อื่นนั้น อาจจะขัดต่อหลักศีลธรรมและจริยธรรม ซึ่งอาจจะส่งผลร้ายตามมาได้ทั้งต่อผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการพิจารณาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจทำสิ่งใดๆ ขอให้ท่านนั้นได้ยึดมั่นในความดีและศีลห้าเป็นหลักในการดำรงชีวิต เพื่อนำพาตัวเองไปสู่หนทางที่ถูกต้องและควรค่าเสมอ เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน ความคิด การตัดสินใจ การกระทำของเราก็เช่นกัน ขอให้คิดก่อนพูด และคิดก่อนลงมือทำเสมอ เพื่อประโยชน์สูงสุดและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ฝากทุกท่านนั้นช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ใช้ได้ผลดีหรือใช้ไม่ได้ผลยังไง มาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้บอกต่อกันได้เลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ